วิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ คู่หงส์แดงลิเวอร์พูลทีมอันดับสามเปิดรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับเก้า เตะกันในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา สถิติการพบกันสี่นัดหลังสุดของทั้งสองทีมลิเวอร์พูลชนะสองครั้งเสมอหนึ่งครั้งเบรนท์ฟอร์ดชนะหนึ่งครั้ง สถิติการพบกันแบบ head to head ลิเวอร์พูลเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ เบรนท์ฟอร์ดเอาชนะลิเวอร์พูลสามประตูต่อหนึ่ง ลิเวอร์พูลเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดสามประตูต่อศูนย์ เบรนท์ฟอร์ดเสมอลิเวอร์พูลสามประตูต่อสาม ผลงานล่าสุดของลิเวอร์พูลชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้สิบห้าประตูและเสียหกประตูจากการลงสนามหกนัดหลังสุด ส่วนเบรนท์ฟอร์ดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองยิงได้สิบประตูและเสียหกประตูจากการลงสนามหกนัดหลังสุด ผลงานในบ้านล่าสุดของลิเวอร์พูลยังไม่แพ้ใครชนะห้านัดรวดยิงได้สิบห้าประตูและเสียเพียงสองประตูจากการลงสนามห้านัดหลังสุด ทางฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองยิงได้ห้าประตูและเสียห้าประตูจากการลงสนามห้านัดหลังสุด แฟนบอลของทั้งสองทีมติดตามเชียร์กันได้เลยค่ะและกดติดตามให้กำลังใจช่องเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ